สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผม วันที่ 10 นะครับผม สำหรับวันที่ 10 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับผมวิ่งรูด 2 กับ 4 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม306774 30 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 67 ล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 774 เป็น 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 7667 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ 74 นะครับผม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ก็เข้าในชุด 3 ตัวนะครับผมที่แอดมินเน้นให้นะครับผม เป็นชุด ตัวเด่นนะครับผม 74 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 นะครับผมแอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 6 นะครับผม วิ่งรูด 3 กับ 4 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ 6 นะครับผม 61 62 65 แล้วก็69นะครับผม สำหรับ3นะครับผมมี32 34 35 36กับ39นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ4นะครับผมมี41 42 45 46กับ49นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม มี68 38แล้วก็48นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี66 33และก็44สำหรับชุด3ตัวนะครับผม169 835 548 265 และก็634นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 6 วิ่งรูด 3 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 6 นะครับผม 69 65 นะครับผม 61 ก็ต้องรองนะครับผม 61 กับ 91 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผม แอดมินจะเน้นให้อยู่ที่ 36 39 35 แล้วก็ 34 ตัวรองนะครับผม สำหรับ 4 46 49 45 แล้วก็ 41 ตัวรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม 68 38 แล้วก็ 48 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 66 44 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 548 169 แล้วก็ 634 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ